คนนะคะ นี่คือ แกงมัสมั่นที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มันจะละลายในปาก เดี๋ยวแม่จะให้รู้ เราจะรู้ได้ไงว่าละลายในปาก เราก็เอาทัพพีเรากด เห็นไหมคะ กดแล้วมันก็จะยุ่ยออกมา นี่ มันจะ โอ้ย โดนหม้อร้อน เนี่ยค่ะ แต่ต้องใช้เครื่องแกง นี่มันก็จะมีมันฝรั่งเห็นไหมคะ แต่ต้องใช้เครื่องแกงแบบของอิสลามเขา มันจึงจะเป็นต้นตำรับ เห็นไหมคะ นี่คือเปื่อยแล้ว เนี่ยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นะคะ ถ้าไม่ทำบุญบ้านแม่ก็ไม่ทำ เพราะว่ามันก็ยุ่งยากพอสมควร ขั้นตอนเนาะ นะคะ เอาขนมปังมาจิ้ม เดี๋ยวมันต้องข้นกว่านี้อีก ตามจริงมันต้องข้นกว่านี้ เดี๋ยวเผื่ออุ่นพรุ่งนี้แม่จะถวายพระด้วย นะคะ เฮ้ย แม่ทำเป็นทุกอย่างนะเว้ย บ่ธรรมดาเด้อ บ่ธรรมดาเด้อ อีหลี